เมื่อหนุ่มเนิร์สนักเรียนทุนได้เปิดประสบการณ์ในโลกของมหาลัย เขาได้ไปเจอกับสาวแม่ม่ายที่มีลูกติด และมีลูกสาว เธอยังเป็นสาวน้อยสุดแซ่บอีกด้วย แฮรอน หนุ่มน้อยวัย 17 นักเรียนทุนวิชาวิศวะ วันนี้พ่อแม่ของเขาได้ขับรถมาส่งที่มหาลัย ผู้เป็นแม่ได้ตั้งความหวังไว้กับลูกชายคนนี้ไว้อย่างสูงมาก แฮรอนเก่งทั้งด้านวิศวะ และมีความสามารถในการวาดภาพควบคู่กันไปด้วย พ่อเป็นฝ่ายดันความสามารถด้านศิลปะอยู่บ่อยๆ แต่ก็มีแม่คอยเบรกอยู่ประจำเช่นกัน เมื่อพวกเขามาถึงหอพัก ก็จัดแจงข้าวของให้เข้าที่ และบิล รูมเมทของแฮรอนก็เข้ามาพอดี แม่ดูท่าทีแล้วก็อดเป็นห่วงลูกชายไม่ได้ ที่ต้องอยู่กับผู้ชายทรงเกเรแบบบิล ถึงเวลาที่พ่อแม่ต้องบอกลา พ่อได้ถือโอกาสบอกลูกว่า ใช้ชีวิตให้คุ้มค่านะลูกชาย และเอาจดหมายยัดใส่มือลูก คืนนี้แฮรอนกับบิลก็ตกลงกันว่า ถ้าวันไหนมีผ้าพันคอแขวนอยู่ที่ลูกบิด นั่นแปลว่ามีการพาผู้หญิงมาโจ๊ะพึมๆกันในห้อง เช้าวันต่อมาเป็นวันเปิดเทอมวันแรก แฮรอนก็ยังงงๆกับตึกเรียนอยู่ แล้วก็มีสาวใจดีนามว่าดาซี่ช่วยพาเขาไปที่ห้องเรียน พอห้องของทั้งคู่นั้นอยู่ใกล้กัน วิชาวิศวะเริ่มต้นขึ้น อาจารย์เริ่มสอนวิชาการประดิษฐ์เครื่องกลให้เดินบนน้ำได้ หลังจากจบวิชา แฮรอนก็ไปขออาจารย์อยากลงวิชาเลือกเป็นศิลปะ แต่อาจารย์ก็แนะนำเขาไปว่า ลงวิชาช่างกลกับเขาดีกว่า แต่สุดท้ายแฮรอนก็เลือกในสิ่งที่ตัวเองถนัด เมื่อเขาเข้าไปในห้องก็เห็นนางแบบนั่งเปลือยอยู่ เขามัวแต่ตะลึงเพราะไม่เคยเห็นของจริง อาจารย์จึงเรียกสติเขาให้ไปนั่ง แฮรอนเดินไปนั่งข้างๆลินดา สาวแม่ม่ายพราวเสน่ห์ที่ตัดสินใจกลับมาเรียนตามฝันอีกครั้ง แฮรอนโชว์ฝีไม้ลายมือได้อย่างน่าประทับใจ มันทำให้สาวม่ายต้องใจ และตัดสินใจชวนแฮรอนไปกินกาแฟด้วยกันต่อ หลังจากแยกย้ายกัน ตกเย็นในขณะที่แฮรอนทำโปรเจกต์ บิลและแก๊งเพื่อนก็เล่นกันวัดเจ้าโลก และยังบอกให้แฮรอนมาร่วมด้วย แฮรอนเกิดความรำคาญจึงเดินไปห้องน้ำและนึกถึงสาวม่ายที่เจอเมื่อตอนกลางวัน พร้อมขนาดหนอนน้อยที่ขยายตัวขึ้น และเขาก็ถ่ายรูปเก็บไว้ ตกดึกคืนนั้นก็มีอีเมลเข้า พอเปิดอ่านถึงกับตกใจ เมื่อใจความในอีเมลเป็นผลประกาศชนะอันดับหนึ่งวันหนอนแห่งชาติ ซึ่งแน่นอนว่าแฮรอนเป็นผู้ชนะ หลังจากนั้นเขาก็ตั้งใจทำโปรเจกต์อย่างหนัก สลับกับการไปเรียนวาดรูปที่เขารัก และเขาก็เริ่มสนิทกับลินดามากขึ้น งานปาร์ตี้คืนหนึ่งที่หอของแฮรอน ดาซี่ก็ได้มาร่วมงานด้วย แฮรอนรวบรวมความกล้าเพื่อเข้าไปคุยกับเธอ เมื่อกำลังไปได้สวย แต่บิลก็ได้เข้ามาขัดจังหวะทำให้ทั้งคู่ต้องแยกจากกัน เช้าวันต่อมาแฮรอนก็บอกกับรูมเมทของเขาว่ามีเดทกับสาวม่ายพราวเสน่ห์ทำให้พวกเพื่อนๆนั้นอดอิจฉาไม่ได้ ลินดาได้พาแฮรอนไปที่บ้านของเธอ และบอกว่าจะทำลาซานญ่าอร่อยๆให้เขากิน เมื่อมาถึงลินดารีบขอตัวไปอาบน้ำ แฮรอนใจเต้นเมื่ออยู่ในบ้านกับหญิง2 ต่อ 2 และทำใจกล้าเดินตามลินดาไปตามจินตนาการของเขา แต่สาวน้อยก็โผล่มาดับฝัน และถามแฮรอนว่ามาทำอะไรในบ้านของเธอ เบส เธอเป็นลูกติดของลินดา และดูเหมือนเธอก็ไม่ค่อยชอบหนุ่มๆของแม่สักเท่าไหร่ แต่เบสก็รู้สึกได้ว่าแฮรอนดูใสๆ ไม่ค่อยมีพิษมีภัย พวกเขาทั้งสามคนปาร์ตี้จนเมาดึก และแฮรอนก็หลับไปเพราะพิษเหล้า เวลาต่อมาก็มีผู้ชายมาหาลินดา และแน่นอนเรื่องราวมันก็เกิดขึ้นบนเตียงดันลั่นบ้าน แฮรอนก็ทำเป็นหลับ แต่เบสก็ได้เข้ามาหาเขา และรู้อยู่แล้วว่าเสียงดังขนาดนี้คงไม่มีใครนอนหลับลงแน่ๆ เบสถามแฮรอนว่าทำไมเราไม่ลองทำแบบนั้นดูบ้างล่ะ พูดเสร็จเธอก็พุ่งเข้าจู่โจมแฮรอน แต่โดนเขาถีบตกเก้าอี้ แล้วก็รีบกลับมาที่หอ เมื่อมาถึงเห็นผ้าพันคอแขวนอยู่หน้าห้อง นั่นแปลว่าข้อตกลงเริ่มขึ้นแล้ว เขาตัดสินใจไปนอนที่ห้องเรียน แต่ก็ทนหนาวไม่ไหวจึงโทรเรียกลินดาให้มารับ ระหว่างทางกลับบ้านลินดาถูกตำรวจเรียกตัว แต่ไม่ได้จะมาจับ เป็นการนัดเจอกันนิดหน่อย ตำรวจคนนี้ก็คือคนที่มากินตับลินดาที่บ้านนั่นเอง เวสและลินดาทั้งคู่กำลังคบหาดูใจกันอยู่ เมื่อมีเวสเข้ามาแทรกทำให้แฮรอนและเบสต้องอยู่ด้วยกันมากขึ้น และเธอก็เริ่มรู้สึกดีกับแฮรอน แต่ท่าทีของแฮรอนนั้นบอกได้ชัดเจนว่าเขาหลงรักลินดา คืนนั้นแฮรอนเข้าไปคุยกับลินดาที่ห้องนอน จังหวะจะโคนเกือบได้เสียผีกัน แต่ลินดาก็ห้ามเขาไว้ เมื่อความสัมพันธ์ถูกปฏิเสธ ส่งผลให้การเรียนของแฮรอนแย่ลง แต่เขาก็พยายามดึงตัวเองกลับมา และให้เวลากับโปรเจกต์มากขึ้น ดาซี่เห็นอาการเขาน่าเป็นห่วง เธอเลยเข้ามาอยู่เป็นเพื่อนในช่วงนี้ ทั้งคู่คุยกันอย่างถูกคอ และเมื่อถึงเวลาแยกจากกัน ทั้งคู่จึงใช้โอกาสนี้จูบลากัน แต่สุดท้ายก็ต้านพิษจูบไม่ไหว ทั้งคู่เลยไปต่อกันที่ห้องของแอรอน เมื่อดาซี่เปลือยกาย แอรอนถึงกับช็อกเมื่อเห็นขนรักแร้ของเธอที่ยาวกว่าเขาเสียอีก แต่เขาก็ขบฟันลืมมันไป แอรอนตัดสินใจเลื่อนมือไปที่ขา แต่หนักกว่าเดิม เมื่อขนหน้าแข้งของเธอทั้งหนาและแข็ง ดาซี่หมดอารมณ์ที่เห็นแอรอนแสดงสีหน้าทำท่ารังเกียจ จึงวิ่งพรวดออกไปจากห้อง เป็นจังหวะที่เบสมาเห็นเข้าพอดี แอรอนจึงรีบแต่งตัวให้เรียบร้อยและถามหาเหตุผลที่เบสมาหาเธอที่นี่ เธอตัดสินใจสารภาพความรู้สึกดีที่มีต่อแอรอน และอยากให้แอรอนนั้นเป็นคนแรกของเธอ แต่เบสนั้นอายุเพิ่งจะ 14 หากพวกเขาตกลงตามใจเบส แอรอนต้องเข้าไปนอนในคุกแน่ๆ เขาตัดสินใจยืมรถของบิลไปส่งสาวน้อยที่บ้าน เมื่อกลับมาก็พบว่าบิลพาสาวเข้าห้องอีกแล้ว ด้วยวันนี้มันมีหลายเรื่องที่ทำให้แอรอนตะบะแตก เขาตัดสินใจพังประตูห้องเข้าไปและเผาผ้าพันคอทิ้ง วันต่อมาในวิชาเขียนเรียงความ อาจารย์ก็ได้มาชมแอรอนว่าเขียนงานออกมาได้ดีมาก แต่ติดอยู่อย่างเดียวคือเขาไม่ได้ลงเรียนวิชานี้ ส่วนลินดาเธอทำคะแนนออกมาได้ค่อนข้างแย่ และดูเหมือนว่าจะไปไม่รอด แต่ก็ยังดีที่มีแอรอนคอยปลอบใจอยู่ข้างๆ คืนนั้นเบสชวนแอรอนมาบ้านอีกครั้ง เมื่อมาถึงก็เห็นว่าเวสขอลินดาแต่งงานซะแล้ว เบสเมื่อเห็นแหวนในนิ้วนางของแม่ เธอก็อาละวาดทำลายข้าวของ เพราะเธอไม่อยากได้เวสเป็นพ่อใหม่เลย เวสก็ดูจะไม่พอใจพฤติกรรมของลูกเลี้ยงสักเท่าไหร่ ทั้งคู่ก็ฉุดกระชากลากถูกัน แต่เวสกลับเหวี่ยงลินดาหัวฟาดโต๊ะ เธอโมโหมาก จึงเขวี้ยงแหวนแต่งงานทิ้ง และไล่เขาออกจากบ้าน เมื่อลินดาพาแอรอนกลับบ้าน เวสก็ขับรถจี้ตามทั้งคู่มา ทำให้รถของลินดาเกิดอุบัติเหตุ เธอได้รับบาดเจ็บหนัก ส่วนคนอื่นบาดเจ็บเล็กน้อย คืนนั้นเบสร้องไห้หนัก แอรอนจึงเข้ามาช่วยปลอบ เบสจึงใช้โอกาสนี้จูบเขา แต่แอรอนก็ไม่เล่นด้วย เพียงแต่ขออาสานอนเป็นเพื่อนเธอได้ ช่วงนี้แอรอนโฟกัสกับการเรียนมากขึ้น แต่โปรเจกต์ก็ดูเหมือนยังไม่คืบหน้าไปไหน ส่วนลินดาก็อาการดีขึ้นเรื่อยๆ เมื่อแอรอนกลับมาที่หอ ก็เห็นพ่อแม่กำลังเก็บข้าวของเขาอยู่ พ่อแม่ของเขารู้เรื่องอุบัติเหตุ และไม่เข้าใจว่าเขาไปทำอะไรกับสาวใหญ่ในรถ แอรอนพยายามอธิบายว่าเธอเป็นแค่เพื่อนร่วมชั้น และอยากให้พ่อกับแม่เปิดใจรักเธอ เย็นวันนั้นทั้งสองครอบครัวจึงนัดกินข้าวกัน แต่ก็ดูเหมือนฝ่ายแม่แอรอนยังไม่ค่อยชอบลินดา และอยากให้เธอเลิกยุ่งกับแอรอน ลินดาดื่มจนเมา และชวนทุกคนเต้นรำ ส่วนแม่แอรอนนั้นก็นั่งไม่สบอารมณ์กับใคร ส่วนเวสก็หวนคืนกลับมาเพื่อที่จะมาง้อลินดา แอรอนได้ไปรับหน้าและบอกว่าตอนนี้ท่าจะไม่เหมาะ ส่วนแม่ของแอรอนก็เริ่มสติแตกเมื่อเห็นตำรวจและด่าลินดาพร้อมสั่งห้ามไม่ให้ยุ่งกับแอรอนอีก ลินดาโมโหที่เธอได้โดนหยาม จึงดึงแอรอนมาจูบต่อหน้าทุกคน แม่ทนไม่ไหวจึงตบหน้าลินดาไปหนึ่งฉาด และสั่งให้แอรอนกลับบ้าน วินาทีนี้แอรอนรู้สึกว่าเบสและลินดาเข้าใจเขามากกว่าแม่เสียอีก และเขาเลือกที่จะอยู่ที่นี่ แม่และพ่อจึงทิ้งเขาไว้และกลับบ้านไป คืนนั้นแอรอนนอนกับลินดา พอตกดึกลินดานั้นฝันถึงเวส ด้วยฤทธิ์แอลกอฮอล์ทำให้เธอคิดว่าแอรอนคือเวส เขาพยายามเตือนสติเธอ แต่ก็ไม่เป็นผล ทั้งคู่ได้มีอะไรกันเสียงดังจนทำให้เบสตื่น และเบสก็พอจะรู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้น และเธอก็เสียใจมาก แอรอนพยายามหยุดสถานการณ์ทุกอย่าง และกำลังจะกลับบ้าน เบสที่ดักรอเขาอยู่หน้าห้องก็บอกให้เขารีบไสหัวไปซะ และอย่ากลับมาที่นี่อีก เมื่อแอรอนกลับมาที่หอ ก็เห็นบิลกำลังมีอะไรกับดาซี่ แล้วทั้งคู่ก็กินเหล้าเพื่อปรับทุกข์กัน แอรอนตัดพ้อว่าชีวิตของเขาเริ่มหมดหวัง ไหนจะเรื่องรัก ครอบครัว แล้วเรื่องเรียนอีก หากเขาทำโปรเจกต์เดินบนน้ำไม่สำเร็จ เขาต้องหยุดการเรียนแน่ๆ วันต่อมาขณะที่แอรอนกำลังนั่งแก้โปรเจกต์ของเขา ลินดาได้โทรเข้ามาและบอกว่าเบสนั้นหายตัวไป แอรอนรีบไปช่วยลินดาตามหาเบส เขาเดาได้ว่าเบสต้องไปหาเร เจ้าของร้านมินิมาร์ท เป็นไปตามคาด เบสถูกล่อลวงมา แอรอนพยายามจะเข้าไปห้าม แต่ก็ถูกพวกของเรกระทืบ แอรอนเห็นท่าไม่ดี รีบโทรหาเวสให้มาช่วย เมื่อช่วยเบสออกมาได้สำเร็จ เบสก็บอกกับแอรอนว่า เธออยากสัมผัสกับความรัก แอรอนเขาสัญญาจะทำให้เธอ เขาพาเบสกลับมาส่งที่บ้านได้สำเร็จ ลินดาจึงโผล่เข้ามากอดลูกสาวด้วยความเป็นห่วง วันรุ่งขึ้น วันส่งโปรเจกต์ก็มาถึง ทุกคนก็เอาผลงานออกมาโชว์ แต่ผลงานของพวกเขาไม่สามารถอยู่บนน้ำได้ มีเพียงของแอรอนเท่านั้นที่ยังสามารถพยุงเขาให้ลอยอยู่ได้เหนือน้ำ เมื่อโปรเจกต์สำเร็จ เขาก็รีบกลับไปหาลินดาและเบส แต่มาเจอทั้งคู่กำลังขนของย้ายบ้าน เขารีบไปถามลินดาว่าเกิดอะไรขึ้น ลินดาเล่าว่าพวกเขาต้องย้ายกลับไปที่บ้านเกิด เพื่อความปลอดภัยของเบส แอรอนจึงรีบไปบอกลาเบส เธอหวังว่าจะได้เจอกับแอรอนอีกครั้งในวันที่เขาเป็นศิลปินโด่งดัง ทั้งสามกอดลากันแล้วแอรอนก็กลับเข้าไปในมหาลัย